เนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้หัวร้อนกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านกันมามากแล้วเนี่ยวันนี้ฮะเราก็จะมาเติมแมวกันครับ อ้าวนี่คืออาบูบูลูกสาวที่น่ารักเองฮัลโหลก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นใน Leaf Cup นั่นเองอ่าดูจากด่านแล้วก็ ไม่น่าจะโหดร้ายกับเราหรอกมั้งก็อย่าลืมนะฮะเราจะไปเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยซีซีก่อน โอ้มาแล้วเริ่มต้น ด่านญี่ปุ่นมาเลยฮะแล้วก็เข้าถ้ำ โอ้ถ้ำแดนลี่ไลออนเหรอ แล้วเข้าปราสาทผีสิงฮะเฮ้ยด่านนี้แม่งเหมือนกับในภาค คาร์ดหกสิบสี่เลยแล้วก็มาภูเขาไฟเลย โอ้โหดูด่านด้วย โหดร้ายเหลือเกิน มาครับ วันนี้เราเล่นเป็นมาริโอ ขับรถง่ายๆฮะ แล้วก็อย่าลืมที่จะ ต้องเข้าที่หนึ่งด้วย นี่เบียดกันเลย นี่ ไปที่หนึ่งไม่รู้ฮะวาริโอนี่เอง ด่านนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะมีทางลับอะไรบ้างนะโอ้ยแต่ว่ามีที่สไลด์เพียบเลย เฮ้ย โอ้โอ้ยชนชนกำแพง มีน้ำเพียบเลยฮะ เฮ้ย ไป โอ้มีปลาด้วยโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเราต้องโต้คลื่นยังไงอะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มันช้าโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้นึกว่ามันไวฮะนึกว่ามันเป็นถนนซะอีกโอ้ระเบิดโอ้ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนใจเย็น นี่เพิ่งรอบแรกฮะ โอ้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 อะไรก็ไม่รู้ฮะ ขับขับยากเหลือเกิน นี่แน่โดนไป ตอนนี้อยู่อันดับสามครับ ตัวผีฮะ คิงบู อยู่อันดับหนึ่ง อืมอุ้ยโอ้โหมันกันได้ รู้ดี รู้ดีเกินไปแล้วอืม มา เราเก็บครบยี่สิบเหรียญละทีนี้ความไวเป็นของปีศาจ เฮ้ยโห อะไรวะ แย่งไอเทมเราอีกอู้ ฟ้าผ่า ตายเถอะนี่ ไป อะไรไปรอบนี้เราไม่พลาดฮะอืม เอายังอีกยังโดนอีก เอ้ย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 โอ้โหเกือบโดน เออ นี่แน่นี่เหยียบหัวเลย ยังยัง มันยังไม่สะทกสะท้านอะไรเลยแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะ ทำไมรถมันไวจังอะ ไม่ได้แล้วฮะรอบสุดท้าย เราต้องรีบเก็บไอเทมแล้วรีบขัดขวางมันให้ได้นั่นไง มาแล้วอู้ โอ้โดนเต็มหน้าเลย มีคนแซงมาแล้วครับสามคัน เฮ้ยอย่า baby บาวเซอร์บาวเซอร์จูเนียร์ บังอาจมากจะแซง นี่แน่โดนไป จุโอ้โหสวยครับ รอบนี้สบายฮะรอด นี่ ไอ้นี่ ก็สไลด์ไปโอ้ยเกือบเกือบโดนเกือบโดน เกือบโดน red shell ฮะ แต่มันมีไอตัวผ้าเขาเรียกว่าอะไรขนนกอีกแล้วอ่ะไม่ชอบเลยฮะขนนกเนี่ย มันทำให้ผมไม่สบายใจเลย มากๆมากๆนั่น ไปเลย อือเข้าที่หนึ่ง อืมอืม ขอให้มันชิวอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะไปไปด่านต่อไปเลย แลบสองครับ เฮ้ยไม่ใช่แลบสองเลยแมปสอง มา โอ้เบียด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 หมดเอ้ย มีถุงขนมฮะ ขนมลูกปลาว่ะ ขนมญี่ปุ่นฮะอันนี้ นี่ได้ชุดใหม่ happy ชื่อว่าชุด happy ว่ะ มา กินเหรียญก่อน อ้าวไอ้นี่โอ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเกือบโดนขอบคุณที่มารับแทนให้นะ เจ้าวาริโอเจ้าใหญ่ใหญ่ โอ้คนโน้อีกแก เกลียดจริงๆ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ รถชนอือหือ นี่ต้องโดนสักคนนึงอะสวยครับโดนตัวหน้าแทน เฮ้ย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  โอ้แย่งไอเทมกันหมด นี่เรากำลังไต่หุบเขาอากินะปะเนี่ย ดิฟฮะดิฟขึ้นเขา เฮ้ย โอ้ มีกระสุนยักษ์ ไป โล่งแล้วรอบเนี้ยเอ้ยอย่าติดหญ้าดิโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเห็นทางแวบๆเอ้าเฮ้ย โอ้ชนโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ยคันด้วยเอ้า นี่เราจะไปไหนเนี่ย ทางมันไกลมากเลยฮะเอ้ยมีแรมด้วย แรมส่วนตัว แรมขยับได้ไอตัวหินเนี่ย เฮ้ยต้องขโมยก่อนอืมขโมยก่อนขโมยก่อน มาโอเคนี่เลยลื่นกล้วยไปซะ นี่แล้วก็ปล่อยฮะแล้วก็เอาชิ้นต่อไป ดิฟกันไปเรื่อยๆดิฟไปเรื่อยๆมา เอาด่านใหม่ละ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ด่านนี้มีไต่ถังแน่นอนนะ ไต่กำแพง กำแพงมันดูใหญ่ๆไงไม่รู้อะ โอ้ยโอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มีสไลด์ เออ เออไป ไปต่อ ไปสไลด์ต่อ โอ้ยโดนขโมย กินเหรียญอืม ผมไม่รู้เลยว่าด่านนี้มันต้องไต่ยังไงวะ คือกำแพงมันอยู่สูงมากเลยอะ แล้วคันจมูกขนแมวเข้าจมูก กินเหรียญไปก่อนครับ เฮ้ยนี่ไงถ้ำแดนดี้ไลออน ไป ไป เอ้ย ก็ไปข้างหน้าครับเลี้ยวซ้าย ไม่มีทางลัดไหมเนี่ยไม่มีนะ โอเค อ่าแล้วก็ขึ้นทางแยกครับ โอ้ ไปแล้วจะถึงเส้นชัยยังเนี่ยเฮ้ยโค้งนี้ถึงแน่ โค้งนี้ถึงแน่ อย่าอย่าให้โดนอะไรเลยเถอะ อ่ะ นี่เลยวินมิลรอบหนึ่ง ในแบบสองเนี่ยเราก็ชนะไปได้นะครับอ่าถือว่ากำลังดีโอ้ยขนแมวจะติดหน้าอะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ย เอ้ย ไม่น่าเติมแมวขนาดนี้เลยฮะ แบบสาม เมื่อกี้ผมสังเกตว่าด่านนี้นะครับมันเป็น มันเน้นไปทางตรงมากเลยอะ แสดงว่ามันไม่ค่อยจะมีแบบทางคดเคี้ยวเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็ต้องพึ่งไอเทมด้วยนะเพราะว่าด่านแบบตรงๆเนี่ยน่ากลัวฮะ เฮ้ยโฮเฮ้ยโฮขอไอเทมอืม อ่าเราจะไปทางตรงนะครับนี่ไงทางตรงมันแซงได้ง่ายๆอ่ะทางตรงอ่ะ ลื่นไปอีกคนไปเอ้ยลืมเก็บถุง โอ้มีแรมโอเค ไปบิน นี่แน่สะท้อนต่อครับเวลาเราชนอะไรเนี่ยเราสามารถกดอ่า อาร์ บี ใช่ไหม อาร์ บี คือ แอล หนึ่ง อ่ะสามารถเด้งได้ไป ที่สองก็ยังเป็นคิงบูอยู่ โอ้ยหน่อยแน่แกระเบิดไปกิน ไม่โดนโอ้ จะโดนคนอื่นแทน อะไรวะ อะไรครับ โอ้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 เห็นเห็นเห็นบูเชลแวบแวบลาก่อนตุ้ม โอ้ยมีบูมแมลงตามหลังมาด้วย เราจะเข้าปราสาทผีสิงแล้วนะฮะ เฮ้ยหรือว่านี่มันด่านของมันวะมันเลยนำได้เนี่ยฮะแบบว่า รู้จักทางดีอ่ะ มา นี่ครับรีของก่อนอุ้ยโดนด้วยโอเค เฮ้ยเจอผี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  ผีครับผีบู โอ้เจ้าเอ้าไม่ใช่แรมหรอกเหรอ โอ้ยตัวผีงวนง่านเต็มไปหมดเลยฮะ เฮ้ยบินก่อนอืม มา เข้าสู่ปราสาท ผีสิงไปเก็บเหรียญอุ้ยอุ้ยมีมีกระโดดลืมไปลืมไป ผมจำได้ว่าผมเคยเล่นด่านเนี่ยตั้งแต่ภาคหกสิบสี่ครับ Mario Kart หกสิบสี่ คือด่านก็หลอนๆดีนะ แต่ทำด่านใหม่ๆเนี่ยคือเพลงมันไม่ค่อยหลอนแหละ เพลงมันจะเป็นอย่างนี้แทนนั้นเนิบๆนี่โหทางมันดู easy มากเลยอะ อยากจะรู้จริงว่าหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนี่มันจะขนาดไหน อ๋อจะจะจะเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมีเลี้ยวแล้วครับเฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยลืมโอ้จูจูโอ้โอ้โอเคโอ้ไปต่อ เฮ้ยเข้าสู่มิติไหนแล้วเนี่ย โอ้ยตรงนี้มีแท่นเพิ่มความเร็วครับโอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ มันม้วนฟิล์มนี่หว่า ม้วนฟิล์มโคตรเท่เลยนะ เออกินเหรียญก่อนเฮ้ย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 ไม่มีผี ไปบินไปทางไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวมีทางไหนเนี่ย มีสองทาง ไม่มีที่สไลด์ ไป เออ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 เฮ้ย เฮ้ยถึงแล้ว โอเคจากที่ดูเนี่ยนะฮะด่านก็ดู easy แม่ง easy กว่าครับที่แล้วอีกเหรอเนี่ยนะอี banana ครับเนี่ยทำผมหัวร้อนมากเลย และบางทีเนี่ยเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าการขับรถธรรมดาเนี่ยก็สามารถชนะได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้มอไซค์นะฮะ ถึงแม้ว่าผมจะเชื่อใจมอไซค์แค่ไหนก็เหอะ อ่า มอไซค์ก็ยังติด meta ผมอยู่ดีอะแต่ว่า เราก็ต้องเปลี่ยนกันบ้างอะนะใช่ไหม เออ ไป อืม โอ้ยค้างคาวตัวเบ้งเลย เฮ้ยอย่ามาปากล้วยแถวนี้ อะไรครับ เก็บเหรียญโอ้ โอ้เดี๋ยวก่อนมีแรม เฮ้ยดูล่วงโอ้ โอ้โหตัวม่วงเลยโอ้โหที่แปดเลย ของก็หายเหรียญก็หายกูทำทำไม กูทำทำไมเนี้ย ไม่เป็นไรเราจะให้เขานำไปก่อนครับเราไม่รีบฮะนะผมไม่รีบ ผมเติมแมวมาแล้ว นี่เลย โดนโดนไป โอ้ยโย โอ้เมื่อกี้อะไรผ่านบูเชลเหรอ แล้วระเบิดโดนตัวเองครับ อะไรวะ วู้ เฮ้ยขโมยขโมยเห็ดนี่ขอหน่อย ไป ขอ item ฮะ เฮ้ยไอ้ป่านี่มันจะแซงอะไรขนาดนั้นวะเร็วเหรอ แวนเหรอ มาบิน โอ้นี่ข้าม map เลยนะเนี่ยโอ้ เฮ้ยมันแยกสองทางอะเอาไปทางนี้ดีกว่าฮะทางนี้ทางนี้ทางนี้ อืม รู้สึก frame rate จะ drop มาบ้างนะครับ เออ ไปบินอืม ก็ drift เลยครับ drift drift โค้งนี้ drift น่ากลัวฮะ เฮ้ยอะไรมาอะไรอะไรบินมา อะไรบินมาอืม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 นี่ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรโอ้ กี้งงไปหมด โดด เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยอย่าพึ่ง เราจะเข้าด่านไอ้นี่หรือยังเนี่ย น่าจะใกล้แล้วมั้งฮะ ไปเลย โอ้ระเบิดเพียบเลยฮะระเบิดเพียบเลย เอ้าขนนกอีกแล้วจะใส่ขนนกอะไรขนาดนั้นวะฮะชอบอะไรขนาดนั้นน่ะ โอเค เนี่ยด่านมันเน้นระยะแบบว่าทางตรงจริงๆด้วย โอ้มีดรายโบนครับเหมือนเป็นซอมบี้ซอมบี้เต่าขึ้นมาเพียบเลย ยิน เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโดนซ้ำอีก กินเหรียญครับโอ้ โอ้มาอีกแล้วโอ้ลาก่อน โดนหนักอือหือโดนหนักโดนซ้ำอือหือ อืมชอบยัดเลยนะ โอ้ยมา มาเด้ มาวัดกันเลยดีกว่าฮะด่านนี้ฮะ เฮ้ย เชี่ยละเชี่ยละ เออร้อนโอ้โห ชิบหายอย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ไม่ดีไม่ดีวิด่านนี้ดิฟส่งเดชไม่ได้ด้วย โอ้ แล้วกว่าจะตามทัน ไป เออเฮ้ยโหกันได้ กำจัดก่อนตัวหนึ่ง กำจัดก่อนตัวสองไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยไปทางนู้นไปทางนู้นไปนู้น อู้โดนบูเชลไปแล้ว โอเคโอ้โหให้กล้วยมาสี่ สี่ลูกให้มาทำไมฮะ ให้มันมาเยอะแยะ ไม่ต้องการเลยกล้วยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยากเหมือนกันนะเนี่ยโค้งแบบเนี้ย เฮ้ยสบายแล้ว จากการประเมินเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยน่าจะไหวนะ ไม่น่าจะโดนไอเทมอะไรมากถ้าไม่ซวยจริงๆอ่ะ โอ้ยผมยังรู้สึกว่าขนแมวยังติดหน้าอยู่เลยฮะ อ่ารับถ้วย อันดับสามบาวเซอร์จูเนียร์ อันดับสองคิงบูแล้วก็อันดับแรกนะครับผมมาริโอของเรานี่เอง นี่ใช้รถคลาสสิกด้วยนะเนี่ย ฮะ นี่โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูถ้วยชัดๆนี่ครับโอ้โหเป็นถ้วยแลคคูนนะฮะถ้วยใบไม้ Leaf Cup นั่นเองสามดาวไปนี่ได้ตัวละครใหม่ด้วยคิงบูสวยดินี่ฮะแล้วก็เอาคิงบูมาใช้กับรถไฟเฟรมรถคันเมื่อกี้เลยรถคลาสสิกเนี่ยน่าจะชนะนะฮะ ลุยกันต่อในหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ไม่ต้องดูเยอะฮะ เรารู้ได้หมดแล้ว ไม่มีอะไรน่าห่วง อ่า โอ้ รถคลาสสิกน่าจะชนะทุกทางแน่นอนเก็บเหรียญก่อน ชนะยังไงก็ได้ขอให้เหรียญเต็มยี่สิบ รีบเลย โอโจ อู้ นี่เลยอุ้ยกันได้โลมา ย่า นี่ครับเบียดเบียดเบียดก่อนเบียดก่อนได้เปรียบ เออย่าโอ้ อืมไปโอ้ยโดนปลาชนโอ้ นี่โอ้ยโดนอะไรขนาดนั้นวะโอ้โห โอ้เจอค้อนเข้าไป อืมนึกแล้วว่า ไม่มีทางที่มันจะ ไม่ปกติหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนี่ต้องมีแต่ความไวป่วงเท่านั้นนะ โอ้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 ใจเย็น โอ้ย นี่นี่ โอ้ไม่โดนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโจโอ้ อืมโอเค เฮ้ยเราได้ ไอเย็นมานี่แน่เขาเรียกว่าอะไรเป็นดอกไม้น้ำแข็ง นี่ รีบๆไต่ไปเลยรีบๆไปฮะวิ่งสามรอบอันตราย เนี่ยเดี๋ยวดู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 แซงไวมากเลยอะแป๊บเดียวเองอะ เฮ้ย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 โอ้มึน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  เฮ้ยแล้วมันไต่ด้านข้างได้ไงอะ แล้วมันไปไวมากเลยเฮ้ย ใจเย็นนะ มันต้องมีทางที่มันไวกว่านี้ดิ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องย้ายมันแซงครับ โอ้หลบได้หมดเลยเหรอ ไม่ตายเถอะ เราเอาลำโพงไว้เป็นตัวกันดีไหมวะหรือว่ากำจัดไอ้ตัวหน้าเลย กำจัดตัวหน้าเป็นเรื่องที่ดีครับ นี่ เราจะได้ กำจัดตัวที่มันแบบ น่ารำคาญออกไปก่อน อืม เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ชนไม่ได้เลยครับชนไม่ได้เลยชนไม่ได้เลย ชนก็อันตรายแน่ เออ โอ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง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 เจ้าเหรอ เฮ้ย เออเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ มันมาแล้วมันเอาอีกแล้ว <laughs> ยังดีที่เราแพ้ด่านแรก เพราะฉะนั้นเราจะ กลับไปเริ่มต้นใหม่ นี่ โอ้ยเฮ้ยหันผิดด้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปโอ้โหยังตามอีก หยุดตามมาได้แล้วโอ้โห เฮ้ยทำไมมันไวขนาดนั้นวะโกง speed ปะเนี่ย จูนเครื่องปะเนี่ยไม่เหี้ยโดนซะ เฮ้ยไม่ทันหรอ เฮ้ย โอ้โหอีกแล้วเหรอ โอ้ โหนี่ขนาดอยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่อันดับสี่อันดับห้า ยังไม่มี item ที่สามารถช่วยมันไปได้ไวขึ้นเลย นี่โอเค เฮรอด นึกว่าจะแพ้ ไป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 เร่งเครื่องอืมมา ขออย่าให้เจออะไรที่มันไม่ดีเลย ขอให้มันแบบผ่านไปชิวๆอ่ะ ไปแล้วหนีก่อน เออ โอ้ยโดนคู่ครับนี่ถ้าจะโดน Blue Shell เนี่ยเราต้องให้มันโดนระยะที่อีกคนหนึ่งโดนด้วยฮะ แชร์แชร์ damage กันอะ โอ้ ฟ้าผ่าอีกให้ตายเถอะ เฮ้ยของสุดท้ายแล้ว อย่าให้พลาดอย่าให้พลาดนี่ โย่ เฮ้อ ฮ่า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 โอเคด่านสองผ่านไปเพิ่งเห็นชื่อด่านว่ามันเป็นชื่อบูซีนีมานะไอ้ด่านบ้านผีสิงอ่ะอ๋อก็เหมาะสมกันดีเนี่ยบอกแล้วฮะกับด่านที่ อ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรโรงหนังผีนี่โดนซะ โอ้ขนนกอีกแยะ มีไว้ทำไมวะ เราใช้กระโดดเนี่ยมันก็ไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มเทอร์โบได้ด้วย เนี่ยแล้วไม่ไม่สามารถเทอร์โบได้นั่น เฮ้ยหลบหลบได้ไหมหลบไม่ได้อืม จะโอ้โหโดนวางระเบิดซ้ำอีก ไปล่องหนครับเป็นผีที่ล่องหนอีกทีนึง ได้อะไรมาได้เทอร์โบมา เฮ้ย นั่น ล่องหน แม่งไม่ชนขอบเก็บครับโอ้โหเพิ่งเก็บ แม่งโดนฟ้าผ่าอีกรอบ นี่ต้องรีบจัดการข้างหน้าก่อนโอ้โห ใจเย็นพวก ไปทางไหนทางนี้ ทางนี้ อ๋อไป นี่มีสไลเดอร์สไลเดอร์ เฮ้ย เฮ้ย สะดุดแค่ตรงนั้นน่ะ อู้ นี่อ่ะนี่อ่ะจะไม่ให้ไม่ให้พลาดจะไม่ให้พลาด มาคุณไม่พลาดเด็ดขาด เอ้ย เอ้ย มาดิวะ แม่งกว่าจะผ่านมาได้ต้องไปใช้เมตามอเตอร์ไซค์ ไปแล้ว ขากลับ ต้อง save ตัวเองให้ได้มากที่สุดเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันมาทางไหนเนี่ยมันไวขนาดเนี้ย โอ้โหเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเก็บเหรียญก่อนอืมโอ้ยโอเค โอ้โหโดนขโมยอีกโอ้โหมันซวยขนาดนี้ เอ้ยขอหน่อยด้าขอได้ด้าโอ้ยตอนนี้คือผมไม่เห็นว่าไอตัวที่สองอยู่ไหน โอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าอย่าอือหืออย่าแบบนี้ เฮ้ย เราไม่ใช่ว่าจะไม่พยายามนะเว้ย เฮ้ยโอ้โหอยากจะปาจอยทิ้งนะเดี๋ยวนี้เลย โอ้โหหน้าเส้นชัยหน้าเส้นชัยหน้าเส้นชัย ความซวยของที่หนึ่งคือกูจะโดนทุกอย่างโอ้ย เนี่ยชิบหายละ มองไม่เห็นไงโอ้ มองไม่เห็น ออกไป เนี่ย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 มันจะเป็นแบบเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแก โอ้โห โอ้โห รอบนี้กู กูไม่พลาดแน่นอนรอบเนี้ย รอบนี้กูไม่พลาดแน่นอน ไปเฮ้ยอู้ อู้ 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 อู้อู้อู้มันจบแล้วไอ้เปรตมันจบแล้วสามดาวอันนี้ก็ สามดาวเรียบร้อยแล้วนะ แมวนำโชคก็สำหรับคลิปในวันนี้ฮะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอไปซื้อแมวต่อแล้วฮะไว้เจอกันใหม่ในแมปสุดท้ายนะครับเอ๊ะแมปสุดท้ายเปล่าวะลาก่อนไอ้โง่ไอ้โง่